สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยิ้มเก่ง channel นะครับ กับก๊อฟนะครับพิธีกรคนเดิมขาหื่นคนเดิมอีกแล้ว วันนี้นะครับก๊อฟได้รับเกียรติจากช่างตัดผมสะซอย
อยู่ระยองครับ
ระยอง
ใช่แต่อยู่ชานเมืองครับอย่างที่บอกอยู่ชานเมืองก็เลย
อ๋อ
คนที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอะมาใส่ใจดูแลสุขภาพตรงนั้นอะเฉพาะจุดมันก็น้อยเพราะเป็นคนทำงานทำไร่ทำสวนเขาไม่ค่อยมาแบบดูแลใส่ใจกันตรงนั้นก็มากเท่าไหร่
อืม อ๋อ ใช่มันต่างจากคนในกรุงเทพที่เขาแบบ ขวนขวาย แบบอย่างเงี้ยเรื่องอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วด้วย
ถึงจุดไหนพี่มัน
มันก็แบบว่าจุดที่แบบมันอยู่ด้วยกันสองคนอะมันก็แบบ เป่าเปี่ยวนิดนึงน้องเขาก็เขินเราก็อ่ะ
เออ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  ใครเริ่ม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 
ผมก็แค่บอกเขาว่านอนเล่นไหมเออก็เลยนอนก็เลยก็กอดเขาก็กอดผมคือเหมือนเขาก็
อยากทราบว่า ในส่วนตัวพี่อ่ะ
อืม
พี่คิดว่าอวัยวะส่วนไหนของพี่อ่ะ ทำให้แบบ คนนอกอะไรเงี้ยมองว่าแล้วสนใจพี่ทันทีอ่ะแบบมองเข้ามาเอ๊ะเห็นคนนี้แบบ ชอบขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย อ่า
เท่าที่เจอมาแล้วก็ลูกค้าที่ใช้บริการที่เขาพูดนะ
อืม
ก็ด้วยโครงหน้าไทยแล้วก็
ใช่ อ๋อหน้าไทยเออนี่หน้าไทย
หนวด หนวดเขาเขาชอบที่หนวดเขาแต่ เอาความส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้หนวดไว้เขาแต่พอมาทำงานนี้ทำให้ผมต้องไว้เพราะมันเป็นจุดขายจุดดึงดูดลูกค้าให้ผม
อืม อ่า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 
อืมใช่ครับผมมองว่าเป็นโครงหน้าแล้วก็หนวดเขาเนี่ยแหละซึ่งบางคนก็จะทักว่าเป็นคนใต้
อ่า